เพราะชาติปิทุกขาชาติเกิดเป็นทุกข์เกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดเป็นมนุษย์ก็ทุกข์เกิดเป็นเทวดาก็ทุกข์เกิดเป็นพรหมก็ทุกข์เข้าสู่อรูปภพก็ทุกข์เพราะมันมีอายุ หมดบุญจากเทวโลก ส่วนมากไปตกนรก จะกลับสู่เทวโลกอีกและมาเป็นมนุษย์ยากเห็นไหมในตำรา ขึ้นสู่พรหมโลก เวลาหมดบุญในพรหมโลกส่วนมากก็ตกนรก การที่จะเข้าสู่พรหมโลกอีกเป็นสิ่งที่ยาก แม้เกิดเป็นมนุษย์ก็ยากอีกเห็นไหมล่ะอรูปภพก็เช่นเดียวกัน เมื่อหมดบุญจากอรูปภพปั๊บ เห็นไหมล่ะ จิตที่มันไม่มีที่จะเกาะเกี่ยวในทางที่ดี มันคิดถึงความชั่วมันก็ตกนรกปั๊บ เราคิดนึกตึกตองดีแล้วเราจึงปรารถนาพระนิพพาน ใครอยากเกิดก็เอานะเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ แต่คนนั้นอยากเกิดคนนี้อยากเกิดหลวงปู่หลวงตารูปนี้ก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่เราไม่เกิด ที่ใครอยากเกิดก็เกิดไปใช่ไหมล่ะคือความพึงพอใจของใครของมันนานาจิตตัง ความต้องการของสัตว์โลกในการเวียนว่ายตายเกิดว่าต้องการเกิดเป็นมนุษย์ ต้องการเกิดเป็นเทวดาต้องการเกิดเป็นพรหม ต้องการเข้าสู่อรูปภพก็แล้วแต่เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเพราะความพึงพอใจของใครของมันแต่พระรูปนี้ไม่เกิด นิพพานก็ไม่ไปเนี่ยพระอรหันต์ก็ไม่เป็นเพราะเป็นสมมุติล้วนนี่ ความอยากต่างๆจบสิ้น เห็นไหมอยากเป็นพระอรหันต์ตะเกียกตะกายขวัญขวายตั้งแต่ของฆราวาสสละเป็นสละตายเดินจงกรมนั่งภาวนาแบบสละตายอยู่ในป่าในเขาแบบสละตายสละชีวิตเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์เพื่อต้องการไปแสดงอาบัติกับพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกที่มหาปรินิพพานดูที่ สุดโต่งไหม เมื่อถึงเดือน15ค่ำเดือน10ปีพ.ศ. 2545ยุติ ความอยากทั้งหลายยุติอ๋อสมมุติ เราไม่ติดสมมุติอีกไง สมมุติ เป็นพระอรหันต์เราก็ไม่เป็น สมมุติเป็นพระนาคาเราก็ไม่เป็นไม่สมมุติทั้งนั้น สมมุติไปพระนิพพานเราก็ไม่ไปเพราะเป็นสมมุติเห็นไหม ยุติ จิตใจที่กระตือรือร้น ต่างๆนานาก็ยุติ ไม่มี เป็นปกติอยู่อย่างนี้จนถึงปัจจุบัน